ไบเดนและสีจิ้นผิงขิงกันอุตลุดในเรื่องของยานยนต์ ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตประธานาธิบดีโจไบเดนและประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จากการหารือกันแบบทวิภาคีครั้งแรกในรอบปี ก่อนประชุมเอเปกที่ชานเมืองซานฟรานซิสโก ฟิโลลีเอสเตท เรือนรับรองหรูสไตล์คันทรีในเมืองวูดไซด์ ซึ่งก็เช่นเคยนะครับ ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้นำรถหงฉี เอ็น เจ็ดศูนย์หนึ่ง ในการเดินทางไปหารือครั้งนี้ และเมื่อเสร็จการหารือแล้วนะครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้เดินมาส่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิง โดยประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ก็ได้เอ่ยปากทักว่า โอ้ รถสวยนะ และชี้ไปที่รถหงฉี เอ็น เจ็ดศูนย์หนึ่ง ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้ตอบรับว่านี่รถหงฉีจีนผลิตเอง และให้ทีมงานเปิดด้านในออกมาดูภายในห้องโดยสาร ทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ก็ได้ชำเลืองเข้าไปดู และได้กล่าวว่านี่มันเหมือนกับคาดิแลกที่เรามีตรงนั้นเลย เนี่ยรู้อะไรไหม เวลาผมไปประชุมต่างประเทศ แล้วรถคันนั้นขับตามผม ผู้คนเรียกรถคันนั้นว่าอะไร ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ ก็ฟังอย่างตั้งใจ ทางประธานาธิบดีโจไบเดนจึงตอบว่า พวกเขาเรียกมันว่า Beast
It's a beautiful vehicle.
啊，这车好漂亮啊！
对，我们红旗车，国产，看看看看，中国车。
Oh, it's like that Cadillac we have over there.
就好像我的那个凯迪拉克一样啊。
International meetings, they fly those with me. And you know what they call that car?
那每一次我到外面去，这车都跟着我，你知道它叫什么吗？
They call it the Beast.
切，野兽。
<laughs> Thank you.
感谢，
明天见，明天见。
See you tomorrow. Thank you.
谢感谢。
ซึ่งบทสนทนานี้นะครับ ส่วนตัวก็มองว่าเป็นการสนทนาอย่างมีนัยยะสำคัญ และเทรนด์นี้นะครับก็ติด top ทรีใน TikTok จีน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน